ศิลปินญี่ปุ่นแห่งปี คอนเสิร์ตที่ชอบที่สุด ระทมที่สุด คอมเมนต์แย่ที่สุด
โอ้ฉันก็สดใสของฉันอยู่ดีๆนี่ส่งข้อความมาด่าแบบยาวมากว่าปี 2026 เป้าหมายไม่มีแค่มีชีวิตรอดได้ก็พอแล้วในโลกใบนี้
【いやんですか SummerSnow 君が残した幻のような微笑み。
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ก็วันที่อัพคลิปนี้น่าจะเป็นวันสิ้นปี <coughs> น่าจะเป็นวันสิ้นปี 2025 พอดี มาพูดถึงปีนี้กันสักหน่อย เราผ่าน 2025 กันมาอย่างหนักหน่วง <laughs> ตอนนี้นั่งอยู่หน้ากองไฟนะฮะ มันก็เลยจะควันนิดนึง ไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับปีนี้ก็เลยทำเป็นคำถามแล้วกัน อย่างเร็วๆ เป็นที่สุดของปีนี้ โดยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีญี่ปุ่น เกี่ยวกับ JPOP เกี่ยวกับคอนเสิร์ตที่มาในปีนี้ มาข้อแรกเลย
ระทมที่สุดในปี 2025
ทำไมพอเปิดมามันก็เป็นระทมที่สุดเลย
แล้ว
ระทมที่สุดในปี 2025 วันนั้นเลย การเดินทางไปสัมภาษณ์คุณทัศยะคิตานิ
สัมภาษณ์ โอ้มันลึกแค่ไหนวะเนี่ย นี่ผมกำลังเดินทางไปเพื่อสัมภาษณ์คุณคิตานิศิลปินญี่ปุ่น พรุ่งนี้เช้าคือบินไปญี่ปุ่น เละ
ที่มันควรจะชิล เพราะวันรุ่งขึ้นก็มีบินไปญี่ปุ่น
อืม
เราสานั่งรถไฟไปให้ใกล้โรงแรมที่สุด ลงสถานีแถวลาดพร้าว ลงมา น้ำท่วมครึ่งแข้ง ในหัวคือแบบ เราจะเทคิทานิดีไหม
อุ้ย
แต่คือมันก็ไม่ได้มีแบบสื่อมาสัมภาษณ์เยอะไง ถ้าเกิดเราไม่ไปอ่ะ เขาจะรู้สถานการณ์ไหมว่าแบบมันท่วมขนาดนี้ เดินไป4โล
อุ้ย
จนแบบ
ไกลมาก
พ้นจากโซนน้ำท่วม คือตรงน้ำท่วมอ่ะ เดินลุยแบบ น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ลุยน้ำท่วมขนาดนั้น แล้วคือก็เป็นกางเกงยีนนั่นแหละ ชุดแบบนี้เลย กางเกงยีน เฮ้ย เสื้อตัวนี้ด้วย เพราะคุณที่ตอนนี้ยังอ่านแล้วก็ฮาอยู่เลยว่ามันคือแบบ
เออ
ได้ไกลเก่าหมดกางเกงคือเปียก แล้วก็คือไม่รู้ว่าในน้ำมันนั้นมีอะไร
อี
เละเทะสุดๆ แล้วคือวันรุ่งขึ้นต้องบิน ไปถึงคือแบบสภาพเปียกปอนหัวกระเซาะกระเซิงระทมที่สุดละ
なぜ私だけこんなに痛いの。誰も知らない涙の夜を。
อ่ะ ต่อไป
ศิลปินที่ในที่สุดก็ได้เจอสักที
โอ้โห หลายคนมากเลย แต่ว่าถ้าคนหนึ่งที่คลาดกันมาตลอด เขาคือความทรงจำสมัยมัธยมของผม
อุ้ย
ไม่ได้เจอเขาในคอนด้วย
อ้าว
เจอเขาในงาน Japan Expo ตอนต้นปี ไอทาคาชิ
อื้อหือ
จากทั้งหมดในยุคนั้นที่ผมชอบที่สุดนะฮะไอทาคาชิครับ คือเธอเป็นเหมือนกับหนึ่งในรักแรก มีความรู้สึกเหมือนกับโตมาด้วยกันอ่ะ พอเลิกติดตามไปไอจังก็ถูกเก็บเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งในความทรงจำของช่วงเวลาเหล่านั้นนะฮะ
รักแรกเลยอะตั้งแต่สมัยม.ต้นอะในที่สุดก็ได้เจอสักที
ศิลปินที่สัมภาษณ์แล้วชอบมากที่สุด
ชอบมากที่สุดเหรอ ถ้าคิดเร็วๆก็ต้องเป็นนาโตริ เพราะว่าเป็นคนที่ภาพไม่เหมือนกับที่จินตนาการไว้เท่าไหร่ เราจินตนาการเขาแบบเป็นหนุ่มเท่ๆคูลๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาก็เป็นคนแบบเรียบร้อย
เออเออ
เป็นคนแบบถ่อมตัว เป็นคนนิสัยดี แต่ว่าการตอบคำถามอะชอบของมินามิ อันนั้นอะเขียนเป็นจดหมายไปให้เขา แล้วเขาก็ตอบกลับมา ดูเป็นคนที่มีมุมมองแบบลึกซึ้งในการแต่งเพลง
คลิปที่ทำแล้วชอบที่สุด
ถ้าให้นึกไวๆก็น่าจะเป็นย้อนอดีตไปญี่ปุ่นครั้งแรก <laughs> ที่สำคัญก็คือพาเพื่อนตกรถบัสรอบสุดท้ายจ้า
อ้าว
นี่ไงหัวหน้าทัวร์ดีเด่น
ทำไงอ่ะ
คือวิกฤตมากก็มาดูป้ายอะรถบัสรอบสุดท้ายมันออกไปแล้ว
เออ
เราทุกคนเลยยืนในความมืด มีป้าคนหนึ่งเดินมาดุกดิกดุกดิกดุกดิกเราก็ไปถามอีกละถามแบบคุยกันไม่รู้เรื่อง
เออ เออดี
ป้าก็เลยบอกว่า อันนี้คือป้ายรถบัสอะมันจะมีวันเสาร์อาทิตย์กับวันธรรมดา
เออ
ที่เราดูอะเราไปดูผิดวันเป็นของวันธรรมดาแต่เราไปจริงมันเป็นวันหยุด
เออ เออ
ดังนั้นเราต้องดูอีกอันนึงนี่ไงวันหยุดมีอีกอันนึง
อ๋อ
รอดคือไม่คิดว่าไอ้คลิปอะไรโง่ๆที่ถ่ายไว้ตอนนั้นอะมันจะได้เอากลับมาใช้งานได้อีกในตอนนี้
เออจริง
มันก็เป็นอะไรที่ตลกดีเราในตอนนั้นกับเราในตอนนี้
ของที่กินแล้วชอบที่สุด
เร็วๆนี้เอง ขนมปังโลงศพ
เอ้ย น้องดีใจมาก
<laughs> เป็นของที่แบบชื่อก็ไม่น่ากินอร่อยเฉยเลย
ใช่
เป็นของที่แบบรู้สึกว่าอยากกลับไปกินอีกอะที่ไทหนานไต้หวันนะฮะ
งานที่ประทับใจมากที่สุด
มี2อย่าง อย่างแรกเลยเป็นสิ่งที่อยู่กับมันจนฝันถึงการแปลเพลงคอนเสิร์ต YOASOBI คอนเสิร์ต YOASOBI ครบรอบ 5 ปีโดมไลฟ์ปี 2024 Surrealism จะฉายในเทศกาลภาพยนตร์ที่ชื่อว่าแจมนิเมะนะครับแจมนิเมะมัตสึริปี 2025 แต่มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งที่
เฮ้ย
คือตอนทำอะรู้สึกว่าแบบไม่ทำแล้วไหมอะเพลงอะไรดีไหมงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นมันเป็นเพลงที่แบบอยู่ต้นๆด้วยนะ
อยู่ต้นๆเลยไม่ไหวแล้วเพลงเนี้ย
เพลงนั้นก็คือ
อันเดตโต
ねえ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 、なんだかどうして戦ってるようなそん
อะไรวะ
นี่มันคืออะไรวะเนี่ยอยู่กับมันจนฝันถึงจริงๆผมจริงเป็นคนชอบแปลเพลงเพราะว่ามันสนุกแต่อันนั้นอะสนุกไหมมันก็สนุกแหละแต่ด้วยความที่แบบงานมันค่อนข้างกระชั้นแล้วเราก็แบบอยากจะทำให้มันดีจริงๆเป็นงานที่เหนื่อยแต่ว่าพอได้ดูในโรงอะแล้วก็มีน้องๆหลายคนแบบเดินมาบอกชอบมากมันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ก็รู้สึกดีนะมันเป็นงานที่ดีกับอีกงานนึงที่รู้สึกชอบมากแต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้เพราะผมไม่ได้ทำคลิปหรือว่าไม่ได้แบบโพสอะไรมากก็คือการไปพูดเรื่อง
น่ากลัวมาก
City Pop ที่ River City ที่กรุงเทพจะเรียกว่าสัมมนาก็ไม่ได้เป็นงานแบบนั่ง talk เป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มที่เราก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาฟังเยอะขนาดนั้นมีทั้งศิลปินจากแกลเลอรี่อื่นก็เดินมาดูกันเป็นบรรยากาศที่แบบอบอุ่นอะ
ศิลปินญี่ปุ่นแห่งปี
อันนี้คือที่ไม่ได้เจอ แต่ก็ต้องยกให้ Mrs. Green Apple ที่ผมเรียกเขาว่าร้อนเงินคุง ตอนไปญี่ปุ่นนะแบบมุมนู้นก็เจอ มุมนี้ก็เจอ เปิดทีวีก็เจอ เล่นแสดงหนัง ไปแสดงละครก็ได้รับรางวัล
อืม
เพลงก็ออกมาแบบทีๆติดชาร์ตมันก็คลองอยู่คนเดียว
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะฮอตฮิตอะไรนักหนา แล้วถามว่ามีโอกาสมาไทยไหม ได้ข่าวว่าเขาอยากมานะ แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าฐานแฟนคลับในไทยมันจะขนาดไหน
หรอ
เพราะว่าในญี่ปุ่นอะฮอสนามกีฬาอะไรมันก็โซเอาอะ
อืม
ถ้าเกิดมาไทยแบบคุณจะมาแบบสเกลแบบโอโมอิโนทาเกะได้ไหมอะแบบเล็กๆ500คนเงี้ยเขาจะทำไหม ตอนนี้คืองานในประเทศมันก็เยอะแบบเยอะอยู่แล้วอะก็อาจ
อืม
จะยังนะ
ร้านลับที่ประทับใจมากที่สุด
จะเรียกว่าร้านลับได้ไหม เพราะว่าเป็นร้านที่ถือว่าฮอตฮิตสำหรับคนญี่ปุ่นเหมือนกัน จองคิวล่วงหน้านานมาก เมนูมีอยู่ไม่กี่อย่าง ก็ไม่ได้อร่อยอะไรขนาดนั้น ราคาแพงด้วย
เนาะ
แต่ที่ประทับใจเพราะว่าขั้นตอนการทำอาหารแต่ละอย่างของเขามันน่าประทับใจ กลับไปดูคลิปนี้ได้เลยครับ ข้าวห่อไข่กระดกตูด ไม่เคยเห็นใครทำอาหารแบบ ขนาดนั้นมาก่อน
จองอย่างยากลำบาก พี่แกจะเปิดแค่เดือนแล้วแบบ4 วัน ซึ่งคุณเดินมาถึงหน้าร้าน ก็ยังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า อุ้ยเขาก็กระดกตูดด้วย
คืออาหารมันอาจจะไม่ได้อร่อยมากขนาดนั้น แต่ว่าพอเห็นเขากระดกตูดขนาดนั้นนะคุ้มละเงิน
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
อุ้ย
หันไปตูดงอนมาก
บุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจแห่งปี
เราไปเจอกับเขามาละ จะเรียกว่าเขาเป็นคนได้ไหมเมียขู่เมียขู่คือรู้สึกว่าตอนแรกที่ออกมา เขาจะโดนบูลลี่หนักมากว่าอุบาทคุง ชีพจรคุง ไอ้ลูกตาเยอะ ไอ้สัตว์ประหลาด ไอ้ monster
เออ
แต่ว่าตอนหลังเขาก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้จริงๆว่าเอ้ยเขาน่ารัก สามารถกลายเป็นที่รักของบุคคลได้จริงๆ เป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจได้ ไม่ว่าจะโดนบูลลี่ โดนด่าแค่ไหน สุดท้ายเขาก็กลับมา
คอนเสิร์ตที่ชอบที่สุด
โหมีหลายอันมากเลย ขอสัก3อันแล้วกัน จริงๆอ่ะ ต้นปีโยโซบิชอบไหมก็ชอบ คือชอบในศิลปิน ชอบในการโชว์ แล้วก็ไปดูทั้ง2วันเลย แต่ว่า ไม่ชอบการจัดการบางอย่าง มันก็อาจจะไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตแห่งปีที่ชอบจริงๆอ่ะ กลับเป็น Summer Sonic ที่ปีก่อนเราอาจจะเห็นข้อบกพร่องหลายอย่าง แต่ว่าปีนี้ค่อนข้างชอบนะ สเกลงานมันก็กำลังดี พอมี2เวทีศิลปินที่มาขึ้นอ่ะ ดีหมดเลย นอกจากนั้นก็จะมีจะเรียกว่าคอนเสิร์ตได้ไหม เรียกว่าไปฟังเพลงกับเขาแล้วกันฟูจิคาเซการที่มาโผล่กลางสยามของเขาทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคนไทยรักคาเซแบบ มากๆอ่ะมารอกันตั้งแต่เช้าตากฝนตากอะไรเงี้ย เห็นคนที่มารอแบบพลุกพล่านขนาดนั้นอะจำไม่ได้ว่าสยามแตกขนาดนั้นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อืมที่เป็นศิลปินญี่ปุ่นเลยเหรอ
มาพีเหรอ
มาพี่
น่าจะเป็นอะไรรุ่นนั้นเลยอะแต่ตอนนี้ก็คือกระแสนั้นมันกลับมากับคาเซปิดท้ายปีโอโมอิโนทาเกะก็ชอบเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของปีที่แบบเล็กๆแต่ว่าอบอุ่นจริงๆก็ชอบหมดแหละนะ
ที่สุดอย่างใด
<laughs> ที่สุดเยอะมาก
ที่สุดสามเติมเต็มความฝันในวัยเด็กมากที่สุด
จริงๆพูดหัวข้อนี้มาน่าจะเลือกงาน AniEx อะไร <laughs> แต่ว่าด้วยงานมันมีปัญหาอะไรหลายอย่าง สิ่งที่เติมเต็มความฝันในวัยเด็กจริงๆคือคอนเสิร์ต M2M
It's been a really long time. Yes, it's been 23 years.
คือฟังตั้งแต่มัธยมอ่ะก็ไปกับเพื่อนมัธยมด้วย
โน
มันก็แบบมีความรำลึกความหลัง
ตอนมัธยมคุณเห็นผมเป็นคนยังไงอะ
โอตาคุ
จริงเหรอ
จริงก็อุทาดะฮิคารุไง
ตอนนั้นคิดว่าน่าจะได้ดูแค่ครั้งเดียวละปรากฏว่าไม่ปีนี้กลับมาจัดอีกรอบรอบหลังก็ไม่ได้ดูละติดคอนเสิร์ตอื่น
เพลงที่ฟังสดแล้วประทับใจมากที่สุด
เพลงเลโอของยูริ เพลงเลโอเป็นเพลงที่ขี้โกงเพราะว่าพูดถึงน้องหมาใครที่เคยเลี้ยงหมาใครที่เคยมีแบบสัตว์เลี้ยงที่ตายจากไปอะแล้วเขาขี้โกงโดยการฉาย MV บนข้างหลังเขาอีกอะทุกคนแบบพร้อมกันร้องไห้เป็นหมาเป็นเพลงที่ฟังสดแล้วรู้สึกประทับใจ
คอมเมนต์แย่ที่สุด
ความจริงเรื่องคอมเมนต์แย่นี่เราสามารถแยกเป็นคลิปอีกคลิปได้เลยนะ แต่ว่าเอาจริงมันก็มีไม่ได้เยอะหรอกความจริงน่าจะเป็นเรื่องคลิปของคุณมายุมิอิโตะดารา AV ซึ่งทำไปน่าจะปีก่อนแล้วแต่ว่าเหมือนมีคนเพิ่งไปดูมั้งแล้วก็หลังไมค์มาด่าว่าทำไมถึงทำเรื่องดารา AV อย่างงุ่นอย่างนี้เราเป็นคนไทยเราต้องคือรู้สึกว่าตรรกะเขาเพี้ยนตอนนั้นอยู่ญี่ปุ่นด้วยแบบกำลังลงรถไฟฉันก็สดใสของฉันอยู่ดีๆที่ส่งข้อความมาด่าแบบยาวมากว่าคุณเป็นคนไทยคุณจริงยังแคปไว้อยู่เลยนะคือแบบรู้สึกตรรกะเขาพังมาก
เออ
แต่ถ้าเกิดเขาเป็นแบบแอคหลุมเป็นอะไรเงี้ยเราจะยังไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่เนี้ยคือกดเข้าไปดูนะว่าเขาเป็นใครเขาก็ดูมีงานมีการทำในมหาวิทยาลัยชื่อดัง
ดูคลิปจบหรือยังก่อน
ไม่ดูเขาบอกว่าไม่ดู
อ่า
แต่ทางที่ก่อนหน้านั้นเขาเคยส่งข้อความแบบทำไมคนญี่ปุ่นแบบหนาว เปล่าครับอะไร เคยส่งคำถามแปลกๆอย่างนี้มาก่อนหน้านี้แล้วผมก็ไม่ได้ตอบเขาดูแปลกเขาดูเป็นคนที่แปลกข้อความสุดท้ายก็คือไปพิจารณามาใหม่นะครับผมก็เลยตอบไปว่าผมพิจารณามาดีแล้วครับถ้าสมองคุณคิดได้แค่นั้นลาก่อนครับอะไรก็บล็อกไปเลย
น่ากลัวเขาแปลก อุ้ย บ้าบอ
เป็นครั้งแรกที่แบบเจออะไรแบบนี้
คอมเมนต์ที่ปลื้มที่สุด
จริงๆแล้วทุกคอมเมนต์นี่ตอบยังรออ่ะทุกคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์ยกเว้นคอมเมนต์เกรียนยกเว้นไอหื่นตะกี้อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์แต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนอกจากการคอมเมนต์ในโลกอินเทอร์เน็ตแล้วเวลาที่ไปออกงานแล้วเจอคนจริงๆตามงานคอนเสิร์ตก็จะมีคนที่เข้ามาทัก แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกแปลกใจก็คือการไปแบบงานท่องเที่ยวหรืองานอะไรมีน้องหลายคนก็มาบอกว่ากล้าไปญี่ปุ่นคนเดียวแบบครั้งแรกได้เพราะพี่เลยอะไรเงี้ยสิ่งที่แบบเราทำเล่นๆมันสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนได้จริงๆว่ะเราก็ยังสามารถหน้าด้านหน้าทนทำมาได้เพราะว่าคอมเมนต์จากทุกๆคนจริงๆก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากนะครับ
ช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุด
ช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุด ตอนนั้นคุณก็อยู่กับผมด้วย เป็นช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย
อะไร
ไฟล์บินที่ลงสิงคโปร์ครับ
ฉันไม่อยากคิดถึงอีก
กำลังจะแตะแล้วกำลังจะแตะแล้วเรากำลังจะปลดเข็มขัดแล้วกำลังจะลุก แล้วมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวอ่ะ มันสองครั้ง ครั้งที่สามมาถึงลง คือตอนนั้นอ่ะ
น่ากลัวมาก
เออไอคนข้างๆแบบ shutdown ไปแล้วนะแบบไม่มอง ไม่มอง ฉันไม่มองคนหน้าต่างริมหน้าต่างแบบฉันไม่มองอะไรทั้งสิ้น ทุกคนแบบกังวลกันหมด แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ย จนแบบพอมันแตะได้ครั้งสุดท้ายจริงๆมันตึ้งมาแบบ
เออ
ถือว่าเป็นช่วงเวลาวิกฤตแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ตรงนั้นนะได้แต่นั่งลุ้น
เรื่องน่าโมโหที่สุด
ผุดขึ้นมาในหัวทันทีเรื่องน่าโมโหที่สุดแห่งปี คุณก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย มันก็คือการโดนโรงแรมเท ไอโรงแรมนั้นที่ดอนเมือง ไอโรงแรมอิ้วกลับไปดูคลิปนั้นได้ว่าแบบมันน่าโมโหขนาดไหน ไม่ได้โมโหใครแบบนั้นมานานมากแล้วเท่าที่จำความได้ เป็นคนไม่ค่อยโมโหใครเท่าไหร่
ใช่
แล้วสุดท้ายการแก้ปัญหาอะไรต่างๆ คือแบบพังพังทุกอย่าง
อืม
จนทำให้ผมขยาดกันไปพักโรงแรมดอนเมืองแถวนั้นไปเลยอะ
ข้อสุดท้ายสถานที่ที่ได้ไปแล้วชอบที่สุด
เนื่องจากปีนี้ไปญี่ปุ่นน้อยลงอาจจะไม่ถึง 10 ครั้ง
อืม
แต่มันมีอีกที่หนึ่งที่ได้ไปครั้งหนึ่ง แล้วก็คิดว่าคงจะไม่ได้กลับมาเร็วๆนี้หรอก แต่ก็ได้กลับมาเร็วกว่าที่คิด เป็นสถานที่ที่ ถามว่ามีอะไรเที่ยวมันก็ไม่ได้มีอะไรเที่ยวขนาดนั้น แต่ว่าเป็นสถานที่ที่รู้สึกประทับใจมันเหมือนเชียงใหม่ในเวอร์ชั่นที่เจริญแล้วจริงๆ เกาสงครับ เกาสงไต้หวันเป็นสถานที่ที่รู้สึกว่ามีความเป็นเชียงใหม่ในเวอร์ชั่นที่แบบขนส่งสาธารณะดี รถไฟ มีรถบัส มีแท็กซี่ มีเกาสงอารีนาใหญ่มาก รวมถึงมีไอ้ music center ที่ก็คราวนี้ได้เข้าไปดูละ ข้างในว่าเป็นยังไงโหชอบมาก ดูเป็นเมืองแห่งดนตรี หมดแล้วใช่ไหมเรื่องราวในปี 2025สำหรับวันนี้ก็วันสิ้นปีนะครับ สิ้นปีนี้ผมไม่ได้อยู่ไทย แต่จะอยู่ไหน เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน ดังนั้นปีนี้อาจจะไม่ได้ดูงานขาวแดงสดๆ เพราะว่าประเทศที่ผมอยู่ไม่น่าจะมีอะไรจากญี่ปุ่นให้ดูได้ ดังนั้นจะมาดูย้อนหลังแล้วก็น่าจะทำคลิป recap งานขาวแดงกันหลังจากนี้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่อยู่ด้วยกันมาตลอดปี 2025 ปี 2026 เป้าหมายไม่มีแค่มีชีวิตรอดได้ก็พอแล้วในโลกใบนี้
อืม
นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนก็แล้วกัน มาพูดจนไฟมอดแล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ย
เออดับไปแล้ว
สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ปีหน้า บ๊ายบาย
いやんですか SummerSnow あの日の涙が光に変わる時。いやんですか SummerSnow 季節を越えてまた出会えるかな。君がいた。